กราบสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ eFootball สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่เทศกาลฮาโลวีนที่จะถึงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขออภัยที่ห่างหายไปนานนะครับผมก็พอดี ไปเที่ยวทะเลมานะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับผม วันนี้อัปเดตล่าสุดครับ วันพฤหัส อัปเดตแล้วนะครับผมเซิร์ฟก็เปิดให้อัปเดตแล้วครับบ่ายสามครับ เช่นเคยครับ อ่ะเรามาดูครับมีอะไรใหม่ๆกันบ้างนะครับผม เรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ อันนี้ก็คือ ลีกญี่ปุ่นนะครับ Japan League ครับผม แล้วก็ระหว่างที่รอนะครับผมเทศกาลฮาโลวีนนะครับ วันนี้ eFootball เรามีกิจกรรมพิเศษนะครับ ประจำปีด้วยนะครับ เป็นเทศกาลฮาโลวีนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีนักเตะตัวไหนบ้าง แล้วมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ ตัวผมเองนั้นก็ตื่นเต้นนะครับทุกคน ตื่นเต้นมากนะครับกับกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ทั้งสายฟรีสายเติมเงิน ก็คงจะตื่นเต้นไม่แพ้กันนะครับผมกับสิ่งที่จะมีนะครับใน eFootball ในการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจ นะครับผมและขอให้ทุกคน อย่าเกลือนะครับ โชคดีเช่นเคยครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะจ๊ะ ก็มีหลากหลายช่องนะครับผมที่วิเคราะห์นะครับว่านักเตะตัวไหนจะมาบ้างนะครับผม ที่น่าจับตามองก็คือนักเตะสายเขียวนะครับ การ์ดเขียวครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ จะมีตัวไหนมาให้สุ่มกันนะครับ เอาละครับขออนุญาตเก็บของรางวัลนะครับผมสักครู่แล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเตะลูกโทษแล้วกันนะครับ ก็ครั้งนี้ ผมอาจจะได้สุ่มนะครับ สุ่ม ร่างฟรีสักหนึ่งทีนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น ไอ ดี ที่ผมทำนะครับ เป็นอ่า ไอ ดี มือใหม่นะครับ ก็ทำไว้สำหรับมือใหม่ครับ ก็มีหลาย อี พี ครับ ก็รอติดตามแล้วกันนะครับ เอาละครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับผมผมอยากได้เบคแฮมมากนะครับ เห็นหลายๆคนกดได้เบคแฮมไปแล้วนะครับ ผมก็อยากกับอยากได้กับเขามั่งนะฮะ ก็ ขอเบิกบุญมาใช้ก่อนแล้วครับ มีอะไรตอนนี้ก็ขอเบิกมาใช้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ไม่ได้เล่น eFootball มาเป็นอาทิตย์แล้วครับ วันนี้ได้โอกาสนะครับ มาเล่นแล้วก็มาเก็บของรางวัลครับ เดี๋ยวไปสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ล็อกอินก็จะมีแจกร่างฟรีของทีมอาร์เซนอลด้วยนะครับ ผมแจกมาสองนักเตะด้วยกันนะครับ เป็นกองหน้าแล้วก็ แอล บี ด้วยนะครับ เป็นแบ็กซ้ายครับผม กิจกรรมฮาโลวีนวันนี้นะครับผมล็อกอินก็จะได้ ห้าสิบ เหรียญฟรีทันทีเลยครับ โอเคครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะฮะ กับ เบคแฮมนะครับผมพี่โคผม ขอซื้อ พี่เบคแฮมมาอยู่ในทีมสักหนึ่งคนนะ มิตรรักนักเตะทุกท่านนะครับผมช่วยมาลุ้นไปพร้อมกันด้วยเลยกันนะครับ ก็ผมขอส่งกำลังใจหน่อยนะครับเพื่อนๆครับผม เอาละครับไม่มีสูตรครับกดไปหนึ่งทีครับกดหลอกไปก่อนครับ เอาตัวที่ไม่อยากได้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวกดเบคแฮมอีกสักสามทีอ่ะสองทีแล้วกัน โอเคครับเอาละเราพร้อมที่จะรับเบคแฮมแล้วแต้มบุญแต้มบุญ ขอเบอร์ขอเบอร์ขอเบอร์ เบคแฮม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 หลับตาหนึ่งสองสามเบคแฮมเว้ย ทองสีทองเหลืองอารามมาแล้วครับ ใครใครเสื้อขาวเสื้อขาวเบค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  โอ้ย นี่แหละครับเส้นทางของ ไอ ดี มือใหม่ครับผมอือหือสุ่ม โอ้ย สุดยอดครับหมานหมานไปนะครับโอเคครับได้แล้วครับเบคแฮมเดวิดเบคแฮมของเราครับ อือหือ ได้กับเขาแล้วครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณแต้มบุญที่มีด้วยนะจ๊ะขอบคุณพี่โคด้วยนะเอาละครับเรามาดูแพ็คที่น่าสนใจดีกว่านะครับว่าฮาโลวีนนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเอาละครับแพ็คล่าสุดนะครับผม Arsenal เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า October ครับผม มาเป็นรูปแบบของ Full Team Arsenal นะครับผมมาพร้อมกับโค้ชด้วยนะครับ เอ๊ะแต่ผมสังเกตเห็นโค้ชนะครับ โค้ชมีสอง booster โอ้ โอ้พระเจ้า น่าสนใจครับโค้ชตัวนี้เป็นโค้ช long ball counter นะครับผม โอ้โห เพิ่มเพิ่มค่าพลังค่าประสบการณ์นะครับของนักเตะห้าดาว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับสิ่งที่น่าสนใจครับ booster สอง booster นะครับผม โอ้โหน่าสนใจมากผมว่าแพ็คนี้ต้องจัดนะครับทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย ทองผมถือว่าคุ้มมากเลยนะครับอ่ะ สุดยอดเลยนะครับผมแล้วก็มี J League นะครับผม เอ็ม วี พี เอส นะฮะโอเคครับมีมาสี่ร่างนะครับ ไม่รู้มีใครบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองอ่านดูนะครับ นากาอิ โคโมริ ซูซูกิ วาตาริ สำหรับใครที่เป็นสายแฟน J League นะครับก็ลองไปสุ่มดูกันแล้วกันนะครับขอให้โชคดีนะครับ ต่อไปเรามาดูการ์ดนักเตะสายเขียวกันบ้างแล้วกันนะครับผมก็ได้เวลาแล้วนะครับผมที่เราจะมาดูครับว่า จะมีนักเตะคนไหนบ้างนะครับที่จะมาให้เราได้สุ่มกันนะครับ เอาละครับมาแล้วนะครับผมลีโอเนลเมสซี่ครับผมร่างนี้โอ้โหมาแล้วครับเป็นการ์ดเขียวนะฮะ ก็ค่าพลังค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ยังมีเฮอริเคนนะครับผม แล้วก็ยังมีเคอร์ติสครับโจน โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับอือหือมีวิกเตอร์ด้วยนะครับถ้าสวยมากก็ตีลังกานะครับ อือหือใครได้การ์ดนี้ไปก็ถือว่า ผมเห็นแค่การ์ดผมก็สนใจแล้วครับเท่มากเลยนะฮะ เอาล่ะครับก็เรามาดูค่าพลังของ ลีโอเนลเมสซี่กันแล้วกันนะครับผมเรามาดูค่าพลังภายในกันก่อนครับ ฟอร์ม A ด้วยนะครับผม มาแล้วครับกับ การ์ดเขียวนะครับผม เอาละครับ skill ต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน เอ ไอ นะฮะเรามาดูค่าพลังครับ อือหือถือว่า ค่าพลังสวยมากเลยนะครับผม การครองบอลการจ่ายบอลนะครับการจบสกอร์แล้วก็การปั่นนะครับผมเริ่มต้นที่เก้าสิบเลยนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้จับลงทีมนะครับถ้าจับลงทีมก็น่าจะ เพิ่มค่าพลังไปอีกนะครับผม max booster เป็น booster shooting นะครับผมก็มาให้ max เลยนะครับบวกสามครับ skill ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนมีแถม skill super sub ให้ด้วยนะครับผม เอาละครับก็ ไปตามล่ากันนะครับผมว่า patch นี้นะครับอัปเดตครั้งนี้ไปตามล่าเมสซี่กันนะครับผมน่าสนใจมากนะครับร่างเขียวครับผม ต่อไปเรามาดูกิจกรรม Halloween แคมเปญกันบ้างแล้วกันนะครับผมว่า จะมีอะไรมาให้บ้างนะครับผม เอาล่ะครับ หลักๆก็จะมีการแจกนักเตะนะครับอยู่สามนักเตะด้วยกันนะครับผมมีการแจกทองด้วยนะครับ แจก อี พี Point นะครับ แล้วก็มี ขายเสื้อด้วยครับเป็นเสื้อฮาโลวีนนะครับผม On Sale นะครับ In Game Strip นะฮะแล้วก็มีทัวร์นาเมนต์อีเวนต์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มต้นด้วย London Club นะครับผมจะมีการแจก Training Point นะครับแล้วก็แจก skill สุ่มนะครับผม booster นะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับผมก็แจกเหรียญห้าสิบ ทองนะครับผมสำหรับการชนะหนึ่งครั้งนะครับผม ต่อไปเรามาดูในส่วนของการเล่นกับ บอท เอ ไอ บ้างแล้วกันนะครับผม เอาละครับ National Teams นะครับผม สะสมคะแนนครบ สามพัน แต้มนะครับแลกกล่องของขวัญสีชมพูครับไปสุ่มการ์ดนักเตะสายเขียวฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมอย่าลืมไปทำภารกิจกันนะครับ แล้วก็มาตามล่านะครับขอให้โชคดีครับขอให้ได้เมสซี่หรือว่าอยากได้ตัวอื่นในแพ็คเขียวครับขอให้ หวานหวานหมานหมานแล้วกันนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับผมที่กดติดตามช่องและก็ เข้ามาชมคลิปด้วยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ เดี๋ยวขอตัวไปเล่น eFootball สองพันยี่สิบห้า ต่อก่อนนะครับเพื่อนๆขอบคุณจริงๆนะครับที่ดูคลิปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ